เฮ้ยเด็กๆเอ็งเห็นรถตู้จับเด็กผ่านมาแถวนี้ไหม ฮะ เห็นรถตู้จับเด็กสีขาวอ่ะที่คนขับหนวดหนวดหน่อย เอาใส่หมวกสีดำอ่ะหมวกไอ้โม่งสีดำอ่ะเห็นผ่านมาทางนี้บ้างไหม ฮะ เห็นเห็นไหม แล้วแล้วพวกเองเนี่ย เป็นใครที่ไม่มีประโยชน์มั่งนี่ มีประโยชน์ไหมนี่
มีครับ
อันนี้มีประโยชน์ไหมนี่
ครับผม
ฮะ
ผมรถตู้จับเด็กเหรอครับ
เออรถตู้สีขาวเมื่อกี้ที่คนขับหนวดหนวดใส่ไหมพรมสีดำเห็นผ่านมาทางนี้ได้ไหม
ถ้าตำรวจถามเหรอ
ไม่ก็จะถามเนี่ยถามก็จะมาตามหาเด็กนี่แหละ แล้วเนี่ยสองคนเนี่ยใครมีประโยชน์ ใครไม่มีประโยชน์บ้างนี่ อันนี้มีประโยชน์ไหม มีประโยชน์ทำอะไรบ้างนี่
มาว่า
ฮะทำงานบ้าน เอาถามจริงๆไหนใครไม่มีประโยชน์นี่จะพาไป
ผ่านทางนี้เหรอครับ
ไม่เออเดี๋ยวจะพาไปเองใครไม่มีประโยชน์บอกมา ฮะนี่มีประโยชน์ไหมนี่
อ๋อ
มีไหม
ผมมีแต่หุงข้าว
เออมีประโยชน์ใช่ไหม และไอ้นี่มีประโยชน์ไหมนี่ ทำอะไรบ้าง
ล้างจาน
อะไรนะ
ล้างจาน
ล้างจาน โอ้แสดงว่ามีประโยชน์ทั้งสองคนเด้นี่หันมานี่ดิ โอ้ทรงผม โอ้ย ก็ไอ้ไม่ก้นขแม่เต้
อืม
ฮะ
ผมเป็นคนไทย
เนี่ยโอ้โห ของแท้ไว้เฮ้ย เออช่วงนี้หนาวพอดีเลยเนาะ เนาะ เอออยู่หมู่ไหนนี่ หมู่สิบสามเออถูกต้องแล้วหมู่สิบสามอ่าโอเคเดี๋ยวเจอกันไง